ป้าทางนี้แห้งคักเลยสุดยอดสุดยอดพูดเข้าบ้านแล้วก็ตาแหงแ้งเ้าเขาให้เนาะเออป้าดูเต็มรถแล้วเนาะหัวใหญ่เนาะหู้กระมุนล,ลอ่อนี่นจัดการบางชีหอมเลยจีบเลยมาให้หญ่ไง่ศพเสื้อเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่กลางหุบเขาอะไรได้ อต,อตอนนี้บรัดอยู่ทึงโนนผู้เนาะหมู่บ้านจะอยู่ทางล่มพุ่นทางนั้นสังเกตเบื้องเห็นต้นมะกรวยหลายหลาย,ลายกล้วยน้ำวาเขาจะปลูกเนะผสมกับมันต้นมันสับปะหลังพี่น้องเลยอยู่ทึงโนนผู้อะแล้วกระแทวล่มนั้นมีหมู่บ้านอีกเด้ไหนโอ้งามหลายทำเลนาบานเฮือนหลังนี้ small, นมิดสมองเนาะอาจารยนพลปร่ธานได้มาแต่ให้นี่ ัสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายเวิร์ตสูฮูคนบอกว่าจะอยู่ทางภายในและอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของคนมักการเดินทางเนาะคลิปนี้เดินทางมาหมู่บ้านละอ๋อเอ้อะโ <c oughs> บ้านอะโอเมืองเซป,ปูนแขว้สลาเขดพี่น้องไ็เพื่อมาติดตามวิธีชีวิตของพี่น้องสุดเผาอยู่ในเขตหมู่บ้านแห่งนี้เนาะมาเที่ยวส้มบึงบรรยากาศอยู่ในเขตนอกๆเนาะพี่นอ้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศปกติวัดมัก ไปแต่บ้านบกขบังคูนแถวเทศบาลเมืองซีโปลแต่ว่าคลิปนี้นี่จะพาพี่น้องทุกคนออกมาหาประสบการณ์อยู่เขตนอกๆนี่นะและคลิปนี้พิเศษมากับคนพิเศษเนาะคลิปแรกแห่งมานครับไอซีหอมนี่เดี๋ยวทักทายกับเพื่อนนี่บัรชวนบันชวนลาคนอราจะจําได้เนาะไปน้ากันไม่ได้เหมือนเดิมแต่กาก็ไม่ได้เห็นเดียวยู่ไม่ได้คอยไปน้ากันโดยวันนี้เป็นมือธมิดแหละด้เดินทางกับบอลารัด นีาตตามต้องสอกสองข้างซุ้มเฮามักโท่าเลยก็เฮาไปเบิ่งได้อ่าวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่แหละชื่อช่องนั่นเลอช่องเจ้าทีมงานโซนบดทีมงานโซนบดเนาะทีมงานภาษาไทยเนาะภาษาไทยก็ได้ภาษาลาวก็ได้อังกฤษก็ได้หว่อังกฤษมีได้เสือเสือแต่ภาษาไทยกับภาษาลาวสองภาษาเนาะโอเคมื้อนี้เฮาเลาะนํากันเนาะเลาะนําการแถวนี่แหละไปตามสายทางนี่แหละโอเคโอเคไปบ่ได้เยาสิไปทั้งทีเอาชิ้นนี้เนียกัดน่อยนึงเนาะ อย่าว่ารัตจะพาทุกคนรอบตรงนี้เนาะแถวนี้ยังใซ่คตมเข้านี่เห็นบอกอันนี้จักแมนไม่มยอย่างกระบกบอหรือไม่ย,ยังนี่ซากเลยเกินตรีตรีอัตรีซากเลยตมเข้าด้วยมือมาแต่คนมันต้นบ่สบายดีบรรชวนเด้อบรรชวนบรส่วน,วน,วน,น,วนโอวิธีชีวิตของชาวบ้าน อาหอเมือ,อ,เองสีโปนแขวงสันักเขตเนาะเส้นทางนี้จะมุ่งนา้าซเพื่อจุดสุ่มพาบัางไปเลยๆหอดจุดสุ่มพาบัางเจียงตู้เพื่อและทุกคนได้ไก่ได้ประชาชสนชาวบ้านนี่นี่นนสลายนับถือผีเด้อน้องเด้อนับถือผีบ่มีาศาสนาบบมีวัดหงเฮียนนี่มีเนาะหงเฮียน,นดูเด้อหลายห้องอยู่ แต่อหนึ่งหอดพอ้าพอแหละอาชีพหล,ลักๆของเขาเจ้าในหมู่บ้านนี้ก็คือการปลูกฝั่งเลี้ยงสัตว์เนาะในนั้นก็จะมีปลูกมันต้นมันสับปะหลังเห็ดให้เห็ดให้ปลูกเขาอยู่บนภูบนดอยแล้วก็ปลูกกล้วยเลี้ยงงวเลี้ยงบัเลียลเล้ยงไก่อันนี้คือส่วนปิดปลูกผักกาดเนี่ยบ้านเพื่อนก็จะอยู่ตาม เทือกเขาเปิดผูเปิดอย่างแบบนี้แหละทุกคนนะตอนนี้วิถีชีวิตในยามบ่ายเนาะกระจาสังเกตเห็นว่าหมูม่บ้านนี้นี่มีสายไฟฟ้าแล่นผ่านและะ้วกาแต่ละครอบัวนี่ได้ใช้ไฟบอิือบอเดี๋ยวเขาไปเลาะเบิ่งติดตามเบิ้งนำกันเลยทุกคนเด้อาตบรรยากาศดีหลายเนาะสำหรับฮวงหมอฮวงหมอเรือซุก ซาลาเน่<ไ>จะไปเข้าอยู่บ้านดงเพื่อนบ้านดงสวนไปนี่กหลายกิโลเมตรเติบเนาะสบายดีบรรชวนบรรชวนต <c oughs> าเขาให้เนาะเขาให้ <c oughs> หรือเข้าหน้านี่เข้าให้เนาะเออโดยสไลด์เนาะบ่บ้านนี้นี่มีไฟฟ้าใช้มัดแต่หลังเพื่อนบ่บ,บ,บ,บัติไซบ่บัติไซไฟ เอาทันมีเงินลาวลงบ่เออขับรถได้มีลาวลงเนาะโอ้แสดงว่าเป็นไฮไซย์เนาะหมู่บ้านในเพิ่งก่อไฟลงอยู่บางครอบครัวที่มีเงินไข่มีทุนเนาะมีทุนเสียค่าดึงไฟลงนี่ผู้สาวไปตักน้ำนี่ป้าทุสามสาวไปตักน้ำทุกคนเลย ไปตักอยู่ใส่น้ำนี่อยู่ห้วยบ่เดี๋ยวบัลลัจะตามไปเลยทุกคนเลยหาบใส่กระตุกแบบนี้เลย,เลยได้อิทีเีวิตอยู่แถวนี้นะหมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองเซีปูนนี่ประมาณ40กิโลเมตรประมาณนี้แหละทุกคนเลยกับไปไกลประใดเนาะมาทากทิศตะวันออกเชียงเหนือของเมืองมื่อนี้ก็คือวันที่เจ็ดทีสิบเปด เดือนตุลาขอสองพันห้ารอยหกสิบเจดทุกคนเลยความเนบหนาวนี้เริ่มจะมาเย็ยนมาเยือนแล้วทุกคนเลยนี่ไปเบิง่งมีน้ำออกบรทันเนาะเขาจะสูบเอาได้เออนี่นาฮงเฮียนเนาะโอ้ย กขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพอภาพอาจจะสั้นๆหน่อยหนึ่งพอวัลรรัดบอดด้้ไ่ไม่กันสั้นเออเดี๋ยวเขาจะมาตักนำสร้างบาดาลน,นี่อยู่บ่บาดาลแต่ว่าปุ๊บไปทักเพเลยได้ผู้สาวนะเพิ่นอายกองเนาะวันนี้เป็นวันพักของคงเทียนอีกได้นน่เออเื่อคือสาวๆแถวบ้านวังคูนแถวนั้นขเขาจะบ่ได้อายกองได้พี่น้องเลยอ้าพทคนในบ่าวสีหอมเพิ่น เข้าไปสัมภาษณ์เขาเจ้าขนมันต้นมันสปลังขึ้นรถเนี่ยเออเลเ่ยเชเซผู้สาวแถวบ้านนี่อยากขี้อายเด้บ่คือแถวบ้านอันนั้นพี่น้องเลยแถวเขตบางคูนนี่บลัดเคยเห็นนี่ยเธอว่าหินกองในเขาบบยานกองเลกับแถวบ้านยัง,อย,งอยู่ทางทางวิลาบุรีู่นแหละมีบ้านหนึ่งบลัดเคยไป ซื้อบ้านนี่บ้านนึ่งว้าบารังเลยบ้านนำข้างบ้านอย่างนี้แหละคลิปก่อนกอดเนาะเด็กน้อยผู้เสยผู้สาวเนี่ยเห็นก้องเนี่ยเขาบบก่อยปุ๊บก็ได้เลยเขาอยากเข้ากล้องขนาดโดยเฉพาะเด็กน้อยเนี่ยแล่นใส่กองเลยโอ้อันนี้รถบริษัทเขาจะเอามาหับซื้อนี่ซื้อมันต้นเนาะกำลังซื้อแล้วก็กำลังคนขึ้นเพื่อจะเอาไปขายอยู่ในเมืองซีโปรนคนละโอ้เจ เบิกผูสาวนะสาประจำหมู่บ้านนี่ภากาบาลีอยู่สนเพลยบรรยากาศดีดีเนาะอ้อมเอมหมู่บ้านนี่จะอ้อมด้วยภูเขาไสังเกตบังเฮือนซานบ้านซองเขาเจา้าเนาะจะอยู่ตามเปินพูนี่ตามเทือกเขาแบบนี้แหละแล้วก็มีเส้นทางแหลนผ่านแลนไปเรื่อยๆหอดจุดสุมลักโก เชียงตูปพาบังจุดสุมราดหอพละบนอ่บ้านนี้ก็ตั้งเรียบกับสายนําไปเลยเนี่ยยา่าไปทุกคนเลยได้ทุกคนนะเดี๋ยวบรัจะพาทุกคนล่อไปทุกนี่นี่แต่ว่าตอนนี้จะพาไปเบิง้งเขาเจ้าคนมั่นสปปะลังขึ้นรถก่อนอ้าวแล้วเราบอกคนมั่นเนี่ยแล้วเราบลัดถือเข้ามากินแล้ววันนี้เออถือเข้ามากินแล้วได้พี่ดองเลย คนอ๋อดูเต็มรถแล้วเนาะหัวใหญนะ่เนาะเออบัดสเชนบัดสเชนบัดสเชนกิโลหนึ่งลายประเด็นอะเบาโลหนึ่งทนายมันนี่ขับซื้ออยู่นี่นะราคาอืมธรรมดาพันปลายก็กีบเนาะอ๋อพันสี่ร้อยกีบป้ามันหัวใหญ่ขากเนาะ นี่บ่มีทางป๊บบด่ดดบ่มีทางนี้คักคักคักเมื่ <c ười> อกีอก้เจอบารัทมา <4 S 2> สปีดเลยสปีดเข้าไปลบโยงเฮียนผมได้เออนี่เห็นบ่น้อนนอนฝันอายเนา้อ้กับมูลรอเน่จัดการบอลิฮอมเลยจีบเลยปห <c ười> ยอกเด้ป้าใส่กระตุกนำ คนละสองสามสี cargo, ่ห้ากระตุกนี่จ้าขี้อายแหงเนาะอันนั้นคูหนึงนางโหตุยตุยจนุกโอ้ยอยู่ยู่พ่นกระแมนผู้ชายได้อยู่พ่นกันเนาะอันนี้เสื้อสีเขียวในชื่อไหนนี่นะบอกระมุนหน้าละมืออ่ะอันนั่นแม่ภาษาเีจะพิกบลูใช่ไหมเวลาได้บเก่งภาษาบลูได้เลย นี่คักค่ะค่ะค่ะพี่ดองง้นโอ้ปลาเลยบดี้ยไปก่อนบดีไปก่อนไปก่อนไปทางพุ่นพี่ดองไงวันี้จ้น้าเพื่นสิบเลยตักน้ำน้อแม่เพื่นสิดาโอ้บรรยากาศทางนี้ดีหลายเนาะพี่ดองเนาะบรรยากาศดีหลายดีไลน์ทางนี้สวนมันต้น มันสับปลังไม่ได้ทางเทิงผัวอ่าวเจ้ส่วนหลายแม็นบมทนเดมี่ไฟฟ้าใสเนาะเจ้าคือว่าแหละมีเงินขักเกว้ใช้เนอื่นก่อนกว่าเอาไฟลงในยักษ์แพงน้อยหนึ่งเด้ใสแพงสลาเซลยวเนาะส่วนหลายในนมุ่บานเนี่ยบางคนก็เอาไฟฟ้าจากเขื่อนลง จากตะไคร่ลงโอ้นี่เปิดตังอยู่เทิงโนนภูนี่นขาดปูหัวพึ่นตาคยังเนาะน่าจะเมียนบนตาเข้าบว่าฮันแต่ว่าเห็ดผู้สาวงออยู่ยบนปลายซ่านมากินนะั่นปุ๊บแล้วได้พี่อดเลยแบบเพิน่นอยากขี้อายนิดหนึ่งเนาะนาบานนี่โอ้งามหลายทำเลนาบานใบหญ้าเขียวกระจีอยู่อ่าโตบัดส่วนเด้ออันนี้บอนตาคยังไงน,นะเฮ็ดบนอนยังไงน,นะ โอ้เห็ดบอลตอนรับลูกไพรหากได้ลูกไพ่ไหมเออเห็ดตอกมากระบกอย่างเถิกเนาะบอลรับแขกเน,ะนาะบอลจัดวิธีรับไพ่รับสะไพรนะพี่น้องเออนี่ไม่ไหม,ไมเนาะได้จกักจักมือจักวันเลยเอาลูกไพ่มาแล้วเราชาวชาวมือเลยชาวมือแล้วเนาะเออ ดีใจว่าได้ลูกพายใหม่ดีใจเออดีใจเนาะอยู่บ้านได้ลูกพายนะบ้านกระลุกโอ้มาแต่บ,บ้านกะลุกเนาะอ๋อดีใจเออถูกอยากมาโดยหลังนั้นกำลังสร้างไม่กำลังเฮิตไม่เป็นหมู่บ้านเก่าแก้อดอสังเกตเบ,บิกต้นมะพร้าวสูงอันนี้ก็ต้นบักม่วงกับสูงผู้สาวนอนอู่ลบบอลัดถ่ายคลิป น่าจะมาได้คนมันต้นเรือมาได้เลียงควายประมาณนั้นแหละเบิสกสะเกตเบ่งกางเกงเพลนอยู่ทางล่มมีทรายห้วยไรลงมาทั้งนั้นเลยได้ครับบดกุกอย่างกุบบักเดือต้นไม้เพื่ปลูกภายในบ้านในสวนหลายเป็นต้นไม้กินมากเลยพี่น้องนะจะมีต้นขนุนต้นบมักมีลำไง่บักกระถินหมักม่วงต้นบักเขียบ ต้นมะเขือต้นเมียงน้อยหน้าบ่ภาษาไทยพี่น้องซาลา,าเอินมะเขืบมะกะทันนี่กระโปกมีต้นมะนาวน้อยอันแกะมังกรน,นี่โอ้เฮือนหลังในปลูกหลายขนาดเลยเฮือนแปลีงสวยงามเนาะเฮือนเพิ่นสูบูดแบบคักไนดะ้มีกองไตหลางกองไตถุนคักเน่อืมคักคักคัก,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 กบรรยากาศ ตอนนี้ลมพัดวิดวีดเดือดตุลาแล้วอาต้ทำเลนาบาดเพิ่กก็สวยงามพี่น้องเอ้สวยงามสวยงามสวยงามหลายอยู่ข้างลุ่มนี่มีป่าบอนนี่หมู่บ้านนี้จะเน้นใส่การปลูกพืชที่ว่าสมารถ กินพลใดระยะเงาคือแบบนี้แหละต้นขน,น,ขนุขณีน้มนี้กบกหุ่งเห็นบอสูสูงกกงมักฝรั่งน้ำมักสิดานะมีเส้นทางแถวนี้รดยางมาต่อยข้างเน่ได้ภายในบ้านวิทย์บ้านแล้วก็เป็นทางดินแดงธรรมดาอันนี้เป็นทาน้ำเนี่ยน่าจะเมนบนบอลอาบน้ำสักเครื่องซักของยาำแรงเนาะตามปรัดเคยเห็นแต่ว่ะ บรรยากาศตอนนี้เงียบสงบสงัดติ้งอยู่เขาเจ้าบทะธได้มาแต่ให้แต่ชวนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเออเด็ธรรมารชาติสวยงามหลายทุกคนเลยเป็นบ้านผู้บ้านผาบ้านปา่าบ้านดยอยเลยเดี๋ยวรจ,จะพาทุกคนล่อไปทางเหนืออีกเนาะนนยังมีเน่าอีกเด้หมู่บ้านในเน้าไปทางเหนือหมดเลยดับติดชีวิตของสดเผาอยู่แถวนี้เนาะ โฮงเฮียนปฐมสุบโบนบ้านอาหอเมืองเซปโปนแขวงสวนครคเขตห้ามองด้านนี้ทิศนี้นี่จะสังเกตเห็นตน้นมัไห้ไงไงเแ๊่สมัยใดๆเลยนี่ทางนี้กงางงามเลยทุกคนไหนหน่ามาสัมผัสเบึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปเบเธองถึงโน่นพอแล้ว ว่าบรรยากาศมันเป็น,ใน,ในอะไรทั้งนึงเนาะอ่าตุ๊คัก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 นี่บรรยากาศเส้นทางโคตรโค้งไปตามอมแอมผู้นี่แหละแสดงหมู่บ้านนี้มีน้ำประดาลในสองบ่อนแล้วน้ำประดาลเรืวบ่อประดาล ทางโครงการเขาเจะมาเจาะให้ผู้สาวขี้อายเห็นบรัดยางมากลบปับ๊บกาเมื่อกี้นี่หา้ามนำขึ้นมาเกือบจนสี่สปีดจนสี่ปิวุพลาะเลนนะนี่ลลตอนนี้พวกกำลังสรุปยอดขายมันต้นม,มันสับปะหลังเน,ะน,นาะเออนี่ใดลารายเตอร์บ่าหานกันเดลารายเตอร์บ่าเมื่อกี้ดิ <laughs> อเคคออพอร์เกียขาเนาะ ด้ยด้ยศพเส่อเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่กลางหุบเขาอะไรได้ทุกคนเลตแตตอนนี้บรัดอยู่เทิงโน่นผู้เนาะหมู่บ้านจะอยู่ทางล่มพุดคนทางนั้นสังเกตเบื้องเห็นต้นมะกรวย,ลยหลายหลายกล้วน้ำบ้าเขาจะปลูกมัผสมกับมัดต้นมันสัปะหลังพี่น้องเลยอยู่เทิงโน่นผู้อะแต่กระเถวล่มนั้นมีหมู่บ้านอีกได้ไหน มู่บ้านเดียวนี่แหละแต่ว่าเยาว็เลไปตามรองผู้เลยโอ้เพื่อนหลังนี้มิดสมออยู่เนาะอาจจะแมเมรพลปท่ธานได้มาแต่ให้นี่แต่ว่าเห็นดังไฟคอักุ้มกุ้มอยู่ได้ตอนนี้วะรัดขึ้นมาสุดจอมผู้จะทึงมู่บ้านเลยป้าแห่งเห็นทัศนียภาพสวยงามทุกคนป้าตสุดยอดสุดยอดสุดยอด กุมขา,ามโกงกนสูงอะไรพูดนะอ่าตัตสองผ้าข้างทางเต็มไปด้วยต้นมันสับปะหลังหรือว่ามันต้นโอ้ัวถ้าพุ่มมีให้ได้ไหนให้เขาเทิงผัวอันที่เขาแนมเห็นขาวๆหรือว่าเรล่องๆนะ ขอให้ยิ่งสูงเลยทุกคนเลยเดชแผงโซลาราเซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์ันรุ่น,นปีอันนี้เฮ็ดยังไงปีอย่าด้วยเออ อันบ่อนอันใส่ข้าวเนะเาะใส่ข้าวให้จักหน่อยนี่อืมเพิ่นสานบ่อนสตอ๊อกปอยเนะาะคำภาษาลาวเอิ้นว่าเราเข้าจะแลขา้าหนนเอาไม้พมุ่งไมพางสาน <g ül üyor> เออพูดแล้ว่ข้าห้นะยวเพิ่นเออยังบ่มันยังบ่ทันได้สุกเนาะเออห้ผู้ดนอยู่สูงนะสูงเลยห้นั่นน่ะางไีไติยัติไอยู่ันเออ พอคนบานต่างอีกเนาะนเกี่ยมมันต้นสิไปปลูกแล้วเนาะย่นสิปลูกตออะไรเก็บเกี่ยวแล้วกะเกี่ยมปลูกตอทุกคนเลยต้นดนมาเบิ้งเทื่อนหนึ่งพี่น้องไยสวยงามตลอดกาลเลยป้าทางนี้แห้งคักเลยสุดยอดสุดยอดโอ้หือนแทนนั่นเห็นขาเจ้า เอาเพลงซาลาเซียวไว้วางไว้ไวางไ,ไ,ไว้อยู่หลังคามาเลยได้เออเขาเจ้าไปลเอาลงไฟนอ้อส่วนหลเด้อพี่น้องเอ้เี๋ยวเขาจะลอกไปบึงผาตองนั้นเนาะทุกคนฝัดเขาหากะตามเล้วเนาะเออส่วนหลไม่ได้ต่มเลยคนในบ้านเลยเนาะไฟฟ้ายังบมีเลยเนาะตอนนี้เพิ่งกำลังเลือกเอาคัพเปอก รือว่าแกบออกจากข้าวสารเพื่อจะมาเนื่อกินเออออกลูกนําลูกทรายบนเรือลูกสาวนะชามี่ยงเร่มีเซียมเจ้า,จาเออหลานาเอาหลานได้พี่น้องไงนะพี่ป,อ,ปอ,ออันจุเลเปอเออไปให้ พอแม่ลานซไส่ไปให้แล้วเอาลานเพิ่นนะพูดเข้ามาแล้วก็ตาแห้งแล้วเฮิ่นมาเชิญนี่เออสารมาเฟสบุกม่นมุนกันไว้เฮิ่นเลยบม่ได้เฮ็ดเล้าเนาะบเเฮ็ดล้ามันมีได้หลายกันได้หลายเฮ็ดเล้าเออเว้นละราดกับเฮ็ดเล้าสารจะเลาะเข้าสารจะเลาะเข้าเออไม้ยังอะไรนะไม้กุ้งเหรอเออในเด็กทุกคนเลย ขกเพิ่นเนาะตะตะปั้นตุียเนี่ยออไก่กินหลายหลายเห็นบ่ไกเ่เีฮากินข้าวเปลือกข้าวสารที่โต๊ะเฮียการสนับคลิปวีดีโอในกระแสได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหนะ้ามารับจะพาไปเลาะเบิ่งหมู่บ้านเบิ่งนั้นเนาะถือว่าใช้เวลาเงีวสมควรเลยเนี่ยสิบปลายนาทีเกือบทอดเสาา้านะทีแล้วเนาะขยันทำสมขีคานเบิ่งเนาะมันเงีวโพดเอา้า ฝากทุกคนกดไลค์ like, กดดีตามกดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บรรทัดคลิปในครั้งต่อไปเน่เด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะสบายดี